สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ก็ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทาง ไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวนะคะหวยอานอยหวยรายวันนะคะ นะคะบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ นะจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ก็ไม่ทราบนะคะ เราเป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะหมอการเป็นแนวทางให้นะคะ คู่สองคู่นะคะ มันก็ไม่เยอะนะคะนะสลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ หมอการขอสับไพ่ก่อนนะคะ จะเปิดไพ่แค่3ใบเท่านั้นนะคะ นะจะไม่เปิดเยอะนะคะ เข้าก็เข้าไม่เข้าก็ แล้วไปนะคะ เปิดเยอะไปมันก็หลายคู่นะคะ เป็น10คู่มันก็ไม่ไหวนะคะ ดูกันนะคะเลขอะไร1 8 3 183นะคะทุกคน183นะคะ183นะคะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ